มีคนดูไหมคะ มีมาไหมเอ่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะเรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า High นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ เดี๋ยว พามาชมด้านหน้าดีกว่านะคะ นี่นะคะ คันนี้นะคะเป็น ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะ เป็นไฟหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ คันนี้นะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกตรงนี้ นี่นะคะ มีไฟตัดหมอก แล้วก็ไฟนี้ด้วย สักครู่นะ แป๊บนึงนะคะ อ๋อ มันต้อง ดึงขึ้น อ่า นี่นะคะ มีไฟตัดหมอก นี่นะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ คันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ ของทางโชว์รูมเรา เดี๋ยวพาไปชมภายใน น้องมี่ไปฝั่งนู้นเลยค่ะ อ่า นี่นะ ภายในนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้า นี่นะคะ ภายใน นี่นะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ คันนี้นะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้ เดี๋ยวน้องมี่ช่วยหันไปฝั่งนู้นนะ ที่ ตัดเครื่องเลย นี่จ้ะ นี่นะคะ เป็นจอแบบนี้นะคะ เป็นจอทัชสกรีนนะคะ อ่า เชื่อมต่อบลูทูธนะคะได้ ร้อนไหมคะ เปิดแอร์ให้ แอร์เย็นฉ่ำมากเลยค่ะคันนี้นะ เป็นรถเข้าใหม่ของทางโชว์รูมเราเลยตรงเลยนะ เอาสักครู่ค่ะ กุญแจ น่า น่าจะ ดึงออก อ่ะ โอเค โอเคค่ะ ได้ยังคะ อัน โอเค แอร์เย็นไหมคะ แอร์เย็นนะคะ นี่นะคะ เป็นแอร์ออโต้นะคะ คันนี้นะ ปรับแอร์นี่นะแบบนี้ เย็นมากๆเลยค่ะ นี่นะ ลดได้ นี่ปรับองศาได้ด้วยนะ ปรับเป็น ยี่สิบสาม องศาก็ได้นะคะ อ่า เย็นค่ะ แอร์นะคะ นี่เครื่องเล่น เดี๋ยวพาเล่น ดูลูกเล่นกันดีกว่า มันมีอะไรบ้าง นี่ เชื่อมต่อ ยู เอส บี T-Link น่าจะเป็นตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นเหมือน เชื่อมต่อผ่านจอ ผ่านจอโทรศัพท์เราตรงตรง YouTube เนาะ ผ่านเข้าจอได้ นี่นะคะ บลูทูธ ออโต้ ดีๆ แบบนี้ได้เลย อ่า สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยจ้า เนี่ยมาดูเนี่ยนะคะ ไฟนะคะ เปิดติดไหม อ่ะ เปิดไฟเปิดติดค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ไฟเปิดติดแน่นอน กดอย่างนี้ก็ได้ เปิดแบบนี้ก็ได้ อ๋อ นี่ แบบนี้ นี่นะคะ อ่ะ มีกระจกมองนะคะ ความสวยใสของเรา นี่นะคะ มีแบบนี้ให้กับคุณลูกค้าด้วย นี่จ้า อ่า นี่นะ แล้วก็มีแอร์แบ็กให้กับคุณลูกค้าตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตรงนี้หนึ่งลูก ด้านหลังมีไหมเอ่ย นี่ นี่นี่ช่องช่องช่องใส่ ใส่โอ้ยช่องทำไมมันน่ารักอย่างนี้ อ๋อ มีไอ้นี่ด้วยที่ทุบกระจกรถ นี่ค่ะ มีที่ทุบกระจกรถนะคะ เวลาลูกค้าเข้ามาในแบบภาวะฉุกเฉิน หรือแบบว่าไม่สามารถออกจากรถได้เหมือนเหมือนรถ รถแบบกำลังจะจมน้ำใช่ไหมคะกำลังจะจมน้ำใช่ไหม เราก็ใช้ตัวเนี้ยเคาะหรือหรือเกิดอุบัติเหตุที่แบบว่าเราไม่สามารถออกจากรถได้อะค่ะ เราก็สามารถใช้ตัวนี้ทุบได้ ทุบป๊อกป๊อกป๊อกสาธิตไม่ได้นะคะ สาธิตไม่ได้ เพราะว่า <laughs> มันยังไม่เกิดขึ้นจริงกับเรา นี่นะ โอ้โห มันมี มันมีตัวแถมมาให้ในนี้อย่างดีเลยอะ แล้วเขาเก็บยังไงล่ะทีนี้ เอาอ๋อ วางเลย ใช่ไหมมันมีล็อกของตัวเองอะอ๋อ มันมีล็อกค่ะ เดี๋ยวนะ พยายามก่อน นี่ เอ้ย นี่จ้า เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะ โอ้ย แอร์ แอร์เย็น แบบเสียงลมแบบดัง วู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 อย่างนี้เลยค่ะ คันนี้ คันนี้นะคะ ถือว่าฟังก์ชันข้างในสวยนะ เดี๋ยวน้องมี่เดี๋ยวพี่ไปนั่งข้างหลัง เดี๋ยวน้องมี่อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปนั่งข้างหลัง นี่ นี่นะคะนั่งข้างหลังนะคะ ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าไม่ปวดเข่านะคะ ลูกค้าคันนี้ถือว่าไม่ปวดเข่านะคะ เดี๋ยวตรงนี้มันมันปรับลงมาได้ไหมอ๋อไม่ได้ นี่นะคะ มีสายเบลต์ให้กับคุณลูกค้าตรงนี้ด้วยนะคะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะนี่ดูดีไซน์เบาะของเขานะน้องมี่เห็นไหมดีไซน์เบาะของเขานะคะ จะเป็นเบาะแบบนี้เลย เป็นลายตะเข็บแดงแบบนี้นะคะ สีแดงเลือดหมูตัดกับสีดำถือว่าเป็นการตัดสีที่ลงตัวมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะ ดีไซน์สวยมากๆเลยอะชอบอะคันนี้ นี่นะลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้นะคะ นี่นะคะทักบ้านเขียวเข้ามาได้นะ เย็นไหมคะ เย็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ ดูนะคะเป็นจอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้เลยนะ ถือว่าเขาทำดีไซน์รถคันนี้ออกมาเป็นตัวปี สองพันยี่สิบ ที่แบบ โอ้ น้องมี่ โอ้ เยี่ยมมากเลยค่ะ ลูกสาว เยี่ยมมากเลยค่ะ นี่นะ มี มันเป็นช่อง ช่องใส่แก้วน้ำใช่ไหม ใช่ มันเป็นช่องใส่แก้วน้ำใส่ช่องใส่กาแฟ เอาจริงๆนะ รถคันนี้เพิ่งทำเสร็จ เพิ่งเป็นรถเข้าใหม่นะ ยังไม่ได้ทำความรู้จักกับน้องเท่าไหร่ เพราะว่ามันเพิ่ง เพิ่งเข้ามานะคะ คันนี้นะ นี่นะคะ ดู นี่ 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 แอดมินจินสูงประมาณ ร้อยหกสิบ ร้อยหกสิบ นะคะ ก็ไม่ชน ก็ยังนั่งได้อยู่ คิดว่าน่าจะ ร้อยแปดสิบ ก็ยังนั่งได้อยู่นะคะ นั่งได้สบาย นี่นะคะ กว้างมากเลยนะ ลูกค้าท่านใดที่ยังแบบหาอยู่ อ๋อ นี่ไปมองเจออีกหนึ่งจุดแล้ว นี่นะคะ มีกล้องหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วย นี่ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่มีสายต่อมาเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราต้องไปหาสายต่อกล้องหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะ บันทึกได้ด้วยคันนี้นะคะ ต้องมีสายต่อลงมา มีสาย ยู เอส บี ต่อลงมานะคะ จากตรงนี้ แล้วก็ต่อเข้าเครื่อง เอาถือว่า อุ้ย ดีมากเลยอะ เพราะว่ามองไปอะเจอหลายๆจุดเลย เพราะว่ายังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้ทำความรู้จักกับรถคันนี้เท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นรถเพิ่งเข้านะคะ เป็นตัว สองพันยี่สิบ ตัว ไฮ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งจุดห้า ไฮ คันนี้นะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้พามานั่งเล่นในรถ นั่งเล่นในรถ อากาศร้อนข้างนอก แต่ตอนนี้เริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่าอ่ะ เดี๋ยวพามาชมด้านหลัง นี่นะ เปิด นี่ เนี่ยค่ะ
กว้างมาก
โอ้ กว้างขวางมากเลยนะคะคันนี้นะ ใส่สัมภาระนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ หรือเราจะไปตลาดนัดตลาดคลองถมซื้อของมาเยอะแบกลังแบกไม่ไหว นี่ถังน้ำ คิดว่าถังน้ำถังใหญ่ๆอ่ะที่เราชอบซื้อซื้อใส่เป็นถัง ถังอะไรนะเขาเรียกถังน้ำที่แบบประมาณเนี้ยก็ยังใส่ได้นะ
ที่เป็นฝาเปิดปิดปะ
ใช่ค่ะ ก็ประมาณเนี้ยก็ยังก็น่าจะใส่ได้ ก็วางเลย คนเดียวไม่ต้องง้อแบบ
ไหน
คนมาช่วย ซื้อคนเดียวได้ค่ะรถเก๋งคันนี้ก็ใส่ไปได้สบายนะ ไหนดูหน่อย นี่ นี่ อุปกรณ์ยางอะไหล่นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้า อุปกรณ์ยางอะไหล่ยังอยู่ครบเลยนะคันนี้นะ
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะคันนี้นะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะคันนี้นะ ผ่อนถือว่าถูกมากๆเลยนะสำหรับรถคันนี้นะคะ ก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ เป็นรถปีใหม่ที่ขายที่ราคาผ่อนถูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปนี่มีกล้องมองหลังด้วย นี่เราจะเจอแต่ละจุด นี่นะ มีกล้องมองหลังด้วยนะคะ นี่นะคะ
ต้องเดินดู
ใช่ค่ะ ทะเบียนทะเบียนลงท้ายเก้าด้วย เซ็นเซอร์นะคะ มีทั้งหมดสองจุดนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นี่ดีไซน์ของเขาแบบนี้นะ นี่นะคะ เป็นไฟท้าย เพราะว่ารถบางคันอะไฟท้ายบางคันมันก็แค่นี้เนาะ มันมีแค่นี้ ตัดมาแค่นี้ แต่มันไม่มีตรงนี้ แต่นี่
ยาวไปเลย
ยาวถือว่าสวยมากๆเลยนะ อ่า นี่นะ ดูยาง ดอกยางยังเหลืออยู่ครบนะคะ คันนี้นะ ขับกันไปยาวๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ถือว่ายังยังยังขับได้อีก ยังขับได้นาน ล้อล้อมาจากโรงงานโดยตรงเลยนะคะ ล้อแม็กแบบนี้นะ เพราะว่ามันเป็นน่าจะเป็นตัวรุ่นของเขาเองที่มาพร้อมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราฟังราคากันดีกว่านะคะ ราคานะคะ Toyota อัน <laughs> Toyota Vios นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว High นะคะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าค่ะ ผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ งวดละ หกพัน บาทนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทักมาสอบถามกันเข้ามาได้นะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ของเรานะคะ ราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เรารวมทุกอย่างให้กับคุณลูกค้าแล้วนะ รวมค่าโอน ค่าจัด ค่าประกันภัยปสองบวกให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ หรือลูกค้าอยากทำเป็นปหนึ่งก็สามารถทำได้นะ แต่ลูกค้าต้องเพิ่มส่วนต่างของลูกค้าเองนะคะ คือเราแถมประกันปสองบวกให้กับคุณลูกค้าไปนะคะ ลูกค้านะคะอยากได้รถคันนี้นะคะ ต้องมีสลิปเงินเดือน statement ย้อนหลังนะคะ หรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลังนะคะ เราใช้จำนวน หก เดือนย้อนหลังนะคะ แล้วก็สลิปเงินเดือน หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ หนังสือรับรองเงินเดือน หนึ่ง เดือนขึ้นไปนะคะ รับรอง หนึ่ง เดือนนะคะ คันนี้ลูกค้าที่ สามารถออกได้เนาะรายได้ของลูกค้าต้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปสามารถออกรถกับเราคันนี้ได้เลยนะคะ สบายๆเลยนะคะ มีเครดิตหรือไม่มีเครดิตก็สามารถทักมาสอบถามเราก่อนได้เนาะ ถ้าลูกค้าอยากมาดูรถด้วยตนเองนะคะ ก็เข้ามาทางซอยไปรษณีย์มินนะคะ เต็นท์ของเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ ก็มาดูรถของเราได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินจินขอจบการรีวิวรถคันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ